เราจะไปตรงนู้น
คนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามากันทำไม ร้านตอนเช้าๆหายากกันอะแล้วร้านสวยด้วยอะมีคนมาถ่ายรูปเพียบเลยข้างใน โปรเข้มกับโปรจาง
อ๋อ
มุมถ่ายรูปเยอะนะจ๊ะ สัตว์ป่าเยอะด้วยนะจ๊ะ ชิมกันสดๆ
ได้ครับหวานโอเคครับไม่หวานมาก <laughs>
เราจะไปตรงนู้น เอ้ย มองไม่เห็นเลยในกล้อง
เขื่อนลำตะคองอยู่ซ้ายมือ สุดลูกหูลูกตามากๆ ขึ้นเขายายเที่ยง แต่ทางเรียบแล้ว เร็ว อุ้ย ทำอะไรกะ คนค่อนข้างเยอะ มีร้านอาหารริมนี้เต็มเลย แล้วก็อากาศเย็นมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามากันทำไม
I don't know what to do without you.
ว่ามีรถกอล์ฟให้เช่าอ่ะผมไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับแต่เขาไม่ได้เปิดให้เช่าแล้วครับ
ไม่ได้เปิดแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
เป็นหลังปีใหม่อะครับ
หลังปีใหม่เนาะเย็นตรงไหนอะคะ
เย็นไหมมาเย็นแล้ว เย็น
แต่ลมแรงครับถือว่าลมแรงมาก
ขนลุกแล้วค่ะขนลุก
For another eternity. I don't know why I still try. I don't wanna sing you another lovesick.
คิดว่ามาที่เนี่ยไม่ต้องกลัวโควิด เพราะว่าแบบลมแรงขนาดเนี้ย กลัวไวรัสปลิวกระจาย
โควิดว่ายอยู่
ไวรัส ใครจามปุ๊บก็พรุบไปทางนู้นเลย
โควิดพยายามจะว่ายทวนลม
ดูผมเราสิคะ
In my head that say, oh, this is the end now. Do you hear the thunder?
เขาตรงนู้นคือแบบปลายตัดมากเลยอะตัดเรียบปุ๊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 บ
นู่นก็ด้วย ก็ดีนะสำหรับเดินออกกำลังกายลมดี
อ่า
เออในขนาดตอนเที่ยงก็ยังไม่ร้อนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหน้าร้อนน่ะไม่น่าเดินนะ หน้าร้อนนี้น่าจะแย่
แต่มันก็อาจจะลมแรงนะ
ลมแรงแต่ร้อนจริงนะ
อ่า
ถ้าร้อนแล้วมันร้อนมากเลยนะ
แต่ที่นี่คือถือว่าผ่านไหมให้มาไหม
เออครั้งเดียวก็พอนะ
เนาะก็คือมาให้เห็น
อืม มาให้เห็น
แต่สำหรับคนที่อยากทำคอนเทนต์แบบ ความแปลกของ ก็แปลกอยู่นะ เพราะว่าเมืองไทยไม่มีเนาะ ไม่ต้องไปถึงอเมริกา
ไม่ไม่มี ที่จริงมันมีอีกที่หนึงอยู่นครศรีธรรมราช ปากพนัง ตรงนั้นก็มี
แต่มีให้ถ่าย มันเป็นมุมให้ถ่ายเออ
แต่มันไม่มีมุมให้ถ่ายรูปใช่ถ้าเป็นอเมริกามันก็จะว้าวหน่อยที่มันอยู่ในทะเล
เออ แล้วเขาก็มาขี่จักรยานกันก็น่าจะสนุกอยู่นะ
ต้อง
ถ้าขี่จักรยานนะ โอเค ไปหาข้าวกินต่อค่ะ เพราะว่าเขายายเที่ยง
I don't know what to do without you. I'm being torn in two.